ค่ะเดินเข้ามาเลยจ้า หมูทอดอร่อยอยู่ทางด้านนี้เลยนะคะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ Sisaket Channel ศรีสะเกษ Province Thailand ครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของ ถนนคนเดินหรือว่าตลาดถนนคนเดินศรีสะเกษนะครับ ซึ่งถนนคนเดินศรีสะเกษก็จะมีทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ซึ่งในวัน เสาร์เนี่ยของจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับวันเสาร์แต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์เนี่ย คนก็เยอะนะครับของก็จะเยอะเป็นพิเศษนะครับคนเดินเนี่ย แทบจะเบียดกันเลยนะครับถ้าเป็นวันอาทิตย์นะครับวันเสาร์แบบนี้ก็ ชิลๆสบายๆนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็ขายอาหารแบบบ้านๆนะครับ นี่คือบรรยากาศของถนนคนเดินจังหวัดศรีสะเกษครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม
โอนนะครับ
ชิวๆครับวันเสาร์คนไม่เยอะนะครับ ถ้าเป็นวันอาทิตย์เนี่ยจะเยอะเลยนะครับคนก็จะเดินกัน ขวักไขว่เบียดกันเลยนะครับถ้าเป็นวันอาทิตย์ครับ วันนี้วันเสาร์ครับสบายสบายชิวๆครับคนไม่เยอะนะครับเดินสบายสบาย ในส่วนของด้านหลัง ก็จะเป็นตลาดเสื้อผ้านะครับของกินจะอยู่โซนทางด้านหน้านะครับ นี่ผมเดินมาถึงโซนด้านหลัง ก็จะมีเสื้อผ้าสวยๆขายนะครับโซนด้านหลังครับ ก็สุดมาถึงถนนกสิกรรมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ก็ ตลาดจะมีสองทางเดินนะครับ เดินไปแล้วก็เดินกลับนะครับตอนนี้ข้อขาเดินกลับแล้วนะครับตอนนี้ มีร้านมาล่าบาร์บีคิวครับ ของกินเยอะทีเดียวครับ วันเสาร์คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับวันเสาร์ ถ้าเป็นวันอาทิตย์เนี่ยร้านค้าจะเต็มเลยนะครับแล้วผู้คนก็จะเดินกัน เต็มพื้นที่เลยครับ แต่วันเสาร์นี่โอ้โหชิลมากครับสบายสบายนะครับบรรยากาศดีครับ โอ้โหลมหนาวนะครับคุณผู้ชม โอ้โหวันนี้ ลมลมแรงนะครับดูใบไม้ลมแรงแล้วก็โอ้โหหนาวมากๆครับ อู้ โอ้ลมแรงมากครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ